สุดซึ้ง น้ำตาล ลูกพี่ลูกน้อง บิ๊ก ธิติวุฒิ ลงรูปคู่พี่ชาย หลังตัดสินใจออกจากแสงทอง ก่อนหน้านี้ทางด้านน้ำตาลแสงทองน้องสาวลูกพี่ลูกน้องของบิ๊ก ธิติวุฒิ ได้ออกมาประกาศออกจากแสงทองฟินแลนด์ ระบุว่า หนูน้องน้ำตาล น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พ้นสภาพการเป็นบุคลากรแสงทองฟินแลนด์ ขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคน ชีวิตทุกคนต้องเดินหน้า ขอออกมาอยู่จุดที่สบายใจและไม่อึดอัด เรื่องนี้หนูได้คุยกับพี่แพรว และปรึกษาพี่บิ๊กแล้วค่ะ ตัดสินใจดีแล้ว ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ยังรักและคิดถึงทีมงานทุกคน ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งในวงแสงทองฟินแลนด์ ยังเคารพพี่แพรวพราวเสมอ เหมือนเดิมทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ หนูมาด้วยกันก็กลับด้วยกันค่ะ ล่าสุดในวันนี้น้ำตาลหวานน้อยได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับบิ๊ก ธิติวุฒิ พร้อมกับระบุข้อความว่ารักพี่นะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจทั้งสองคนเพียบเลยทีเดียวค่ะ